สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 3 มกราคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 30 นะครับผม 30 ธันวาคมนะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 0 นะครับผม วิ่งรูด 9 กับ 6 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 658 459 นะครับผม สำหรับ 65 นะครับผม เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผมแอดมินก็มี 65 นะครับผม ในชุดกันนะครับผม แล้วก็ 84 เป็นล่าง ชุด 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ 459 0 ไม่มานะครับผมมา 9 กับ 6 นะครับผม 6 ก็มาเจาะ 65 สำหรับ 9559 แอดมินไม่ได้เจาะให้นะครับผม ออกตัวเดิมนะครับผมสำหรับ 59 สำหรับ 4884 นะครับผมแอดมินก็เน้นให้นะครับผมในชุด 3 ตัว จับในตารางนะครับผม แอดมินจับได้อยู่ที่ 6 0 9 แอดมินไม่ได้จับ 483 นะครับผม 384 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 3 หวยลาวเลื่อนนะครับผม 1 วันนะครับผมปกติออกวันที่ 2 นะครับผม หยุดชดเชยนะครับผมปีใหม่ เลยเลื่อนออกมาเป็นวันที่ 3 นะครับผม สำหรับเลขในตารางนะครับผมมี 6 2 9 1 8 4 นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 6 นะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม เป็นแนวทางนะครับผม 6 วิ่งรูดอยู่ที่ 8 กับ 9 สำหรับ 6 นะครับผม มี 6 1 6 2 63 แล้วก็67นะครับผม สำหรับ8 81 82 83 86กับ89ก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับ9 91 92 94แล้วก็96นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมแอดมินจะกันให้นะครับผม มี64 87แล้วก็93นะครับผม สำหรับในชุดเบิ้ลนะครับผมตามตัวเลยนะครับผม66 88แล้วก็99นะครับผม สำหรับชุด3ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผม1 2 4 4 2 1นะครับผม ชุดนี้มาบ่อยนะครับผมสำหรับ เลขในตารางนะครับผม เป็น21 241 583 192 894แล้วก็689นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่3มกราคม2566นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่6วิ่งรูด8กับ9นะครับผมสำหรับเม็ดเดียวคือ6นะครับผม สายวิ่งรูดนะครับผม แอดมินก็จะ เน้นให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับ6 6ก็จะมี63 67สำหรับ61ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ8 86 89 83 81ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ9จะมี94 96 91ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมบางทีก็มาชุดกันนะครับผมมี64 87แล้วก็93สำหรับเบิ้ลนะครับผม66 88สำหรับในชุด3ตัวนะครับผมก็ระวัง241นะครับผม192 689นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ